ดูนะครับ ตอนที่ผมโหลดเสร็จแล้ว นี่เดี๋ยวผมให้ดู ในว่าแอปมัน แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวผมเข้าไปรูทเครื่องก่อน มันจะเข้าไม่ได้เลย มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็กดลงไปตรงนี้ปึ๊บ ไอ้ที่ผมถ่ายคลิปนี่มันไม่ใช่ตัวรูทเครื่องนะครับ ผมไปดูต่อจากคลิปหนึ่งมา รอดูนะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย กดอีกครั้งหนึ่งรูทก็ไม่ได้ ถ้าอันนี้รูทไม่ได้ นี่ก็เข้าไม่ได้ กดโอเค เน็ตผมก็ค่อนข้างจะไวแล้ว สมัครแค่9 บาทเองนะเนี่ย จบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ